สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Science Podcast ของเราในครั้งนี้ ครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของคุณจริงๆ อาจจะไม่ใช่ใช้คำว่าใกล้นะฮะ อาจจะแปลว่าอยู่ในตัวคุณเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ circulatory system หรือว่าระบบหมุนเวียนโลหิตนั่นเองนะครับคำว่า circulatory เนี่ยนะฮะก็รากศัพท์คำเดียวกับคำว่า cycle นะครับหรือว่า วงกลมนั่นแหละนะครับวงวัฏจักรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า circulatory เนี่ยมันแปลว่าระบบบางอย่างที่มีการหมุนเวียนนะครับแล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิมเป็นลักษณะของวงกลม นะครับซึ่งลักษณะนี้เราเห็นได้ทั่วไปในเอกภพนี้เลยก็ว่าได้ทั้งการเคลื่อนที่ของดวงดาวนะฮะวัฏจักรของน้ำแล้วก็การอพยพของนกเป็นต้นนะฮะก็มีเรื่องของวัฏจักรมาเกี่ยวข้องรวมไปถึงมนุษย์ด้วยนะฮะเพราะว่าสิ่งต่างๆในร่างกายเนี่ย จากการศึกษานะฮะก็ต้องพบว่า มันต้องมีการแปรเปลี่ยนตลอดเวลานะฮะมี บางส่วนที่ต้องรับบางอย่างมีการถ่ายเทบางอย่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในร่างกายเราจะมีการหมุนเวียนตลอดเวลาสิ่งที่หมุนเวียนสำคัญสุดนะฮะบางคนคิดว่าเป็นการหายใจหรือเปล่าเอาอากาศเข้าไปอันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการหมุนเวียนในร่างกายคือระบบเลือดนะฮะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องราวเหล่านี้เราอาจจะคิดว่ามันมีมาตั้งนานแล้วนะฮะ แนวคิดเรื่องของระบบหมุนเวียนโลหิตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยของ วีเซเลียสแล้วนะฮะสมัยเกเลนก็อาจจะเริ่มมีแล้วด้วยซ้ำแต่แค่ว่าเขายังไม่เข้าใจระบบการทำงานเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยการศึกษากายวิภาคนะฮะศึกษาจากศพที่ตายไปแล้วทำให้ไม่สามารถจะเข้าใจระบบการทำงานได้นะฮะจนกระทั่งมีนัก วิทยาศาสตร์ เป็นแพทย์นะครับชาวอังกฤษ มีนามว่าวิลเลียมฮาวีนะครับได้ศึกษาในเรื่องนี้มาเพื่อ เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะความเชื่อเก่าๆก็เริ่มพัฒนามากขึ้นนะฮะฮาวีนี่เกิดปี 1578 นะครับพ่อของฮาวีเป็นเกษตรกรแล้วก็หลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จนะครับมีอาชีพเป็นพ่อค้าต่อมา น้องชายของฮาวีทั้ง 5 คนนะฮะรวมฮาวีก็เป็น 6 คนเนี่ย 5 คนนั้นนะทำอาชีพตามพ่อเลยก็คือเป็นพ่อค้ายกเว้นฮาวีนะครับที่มาเป็นแพทย์นะฮะโดยเริ่มเรียนที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะฮะในปี 1600 แล้วก็ย้ายไปศึกษาที่แปดัวนะฮะแปดัวที่เดียวกับที่วิซีเดสเคยทำงานอยู่นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเป็นช่วงเวลาที่กาลิเลโอกำลังไปสอนเรื่องฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์ที่นั่นด้วยนะครับ แต่ว่า2คนนี้อย่างที่เคยเล่าไปแล้วเนาะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะถ้าเจอกันอาจจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้อะไรได้นะฮะอาจจะเกิดวิชาใหม่ซึ่งเด็กๆก็จะบอกว่าพอแล้วนะฮะแค่นี้ก็เยอะไปแล้วนะครับ หนึ่งในอาจารย์ของเขานะครับที่ ฮาวิได้เจอแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ inspiration ของเขานะครับชื่อว่าฟาบิชีนะครับแห่งอากวาเปนเดนเต้นะฮะ ฟาบิชีเนี่ยก็ ยังมีความเชื่อนะครับรับงานวิจัยของอริสโตเติลต่อนะครับแล้วก็เอาความเชื่อเหล่านี้มาสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งศิษย์อาจารย์คู่นี้ได้มีบทเรียนสำคัญนะอยู่2ประการจากอริสโตเติล ประการแรกเลยนะฮะก็คือว่าโครงสร้างต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะฮะซึ่งรวมถึงมนุษย์ด้วยนะฮะสมัยนั้นเขาเริ่มจัดว่ามนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับสัตว์ทั่วไปแล้วในอดีตเนี่ยมันเราจัดให้มนุษย์สูงกว่านะครับทีเนี้ยความเชื่อของอริสโตเติลเนี่ยถามว่าทำไมถึงก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์โดยตรงนะแต่ว่าที่มัน popular กับในศาสนาคริสต์ก็มีเหตุเพราะว่าความเชื่อของอริสโตเติลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปรัชญาที่แปลกนะฮะไม่ค่อยปฏิเสธเทพกรีก เอาง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างจะไปแนวของคริสต์นะฮะทำให้ศาสนาคริสต์เลยรับความเชื่อของอริสโตเติลมาเยอะนั่นเองนะครับ ต่อนะฮะ เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยนะฮะพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆให้เราเนี่ยนะเห็นไหมความเชื่อแบบคริสต์มากนะฮะแต่เป็นความเชื่อของคนยุคก่อนคริสตกาลอีกนะฮะช่วงกรีกโรมันนะฮะบอกว่าพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆในร่างกายนะฮะอวัยวะต่างๆเนี่ยต้องมีหน้าที่นะฮะ เช่นกระดูกนะฮะหรือกล้ามเนื้อเนี่ยประกอบกันทำให้เราสามารถจะเคลื่อนไหวสามารถจะวิ่งได้นะฮะหรือไม่ก็ถ้าถูกสร้างมาแล้วนะฮะ บางอันเนี่ย เราพบว่าจริงๆอ่ะถูกสร้างมาแล้วไร้ประโยชน์แต่อดีตมันเคยมีประโยชน์มาก่อนนะฮะแต่สมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้ศึกษาขนาดนั้นจนเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นไส้ติ่งนะฮะ ก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่ในอดีตเนี่ยเมื่อมนุษย์กินพืชนะฮะ ปัจจุบันนี้เราเป็น omnivore omnivore ก็คือกินทั้งพืชทั้งสัตว์แต่ในอดีตเนี่ยเราอาจจะเคยเป็น herbivore มาก่อนนะฮะ herbivore herb ก็คือกินพืชนะฮะอันนี้คือสมัยยุคแรกๆเลยตามทฤษฎีของชาลดาร์วินนะครับบอกว่าเรามีวิวัฒนาการมาจากลิงถูกไหมฮะลิงเนี่ยจะเริ่มกินจากพืชก่อนทำให้เราเนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างการกินพืชกับกินสัตว์เราก็เลยเป็น omnivore ก็คือกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์นะฮะส่วนกินสัตว์นะฮะเขาจะเรียกว่า carnivore นั่นเองนะฮะไอ้ลำไส้ไส้ติ่งเนี่ยอดีตเคยเป็นลำไส้ที่เอาไว้ย่อยเซลลูโลสได้แต่เมื่อมนุษย์กินพืชน้อยลงหันมากินสัตว์ทำให้ร่างกายเลยปรับนะฮะไม่ย่อย เซลลูโลสแล้วและสุดท้ายเซลลูโลสก็กลายเป็นกากใยเป็นไฟเบอร์นะฮะมาช่วย มากกว่าด้วยซ้ำในปัจจุบันนี้ก็คือมาช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกายไปด้วยเพราะฉะนั้นการกินผักก็จะเป็นทางเลือกที่ดีในการจะดีท็อกซ์นะฮะไม่ต้องไปเสียเงินดีท็อกซ์ร่างกาย นะฮะแล้วก็อวัยวะอื่นๆด้วยเช่นกันเช่นกระเพาะตับหัวใจแล้วก็อวัยวะพิเศษที่ผมกล่าวไปแล้วนะก็คือไส้ติ่งนี่แหละ นะฮะแนวทางในการทำความเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายเนี่ยเราเรียกว่าการศึกษากายวิภาคจากร่างสิ่งมีชีวิตนะฮะหรือว่า living anatomy แต่ปัจจุบันเนี้ยเราเรียกว่า physiology มั้งฮะสรีรวิทยานะฮะถ้า anatomy คือศึกษาโครงสร้างถ้าสรีรวิทยาคือศึกษากลไกและก็การทำงานนั่นเองนะฮะซึ่ง แนวทางนี้เป็นแนวทางที่ใหม่มากนะครับเพราะสมัยก่อนเราศึกษาจาก dead anatomy นะหรือว่าศพซากกายวิภาคจากสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วนั่นเองนะครับ การเข้าใจใหม่นะฮะทำให้เราเข้าใจการทำงานของร่างกายมากขึ้นนะฮะว่ากระดูกจะต้องคอยพยุงร่างกายขณะเดินหรือวิ่งนะฮะกล้ามเนื้อต้องมีความยืดหยุ่นมีการหดแล้วก็คลายตัวเพื่อจะให้ร่างกายเราขยับได้รวมไปถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือหัวใจนะฮะเขาคิดว่าเขาเชื่อว่าหัวใจนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ โดยมีหลอดเลือดคล้ายๆเป็นสะพานเชื่อมนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ในปัจจุบันนี้การทำงานของหัวใจจะสอดคล้องกับแนวคิดนี้ก็เพราะว่าฮาวีเป็นผู้เริ่มศึกษานั่นเองนะในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความคิดว่าหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะสูบฉีดโลหิตเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าความรู้สึกอยู่ที่หัวใจนะครับส่วนจิตอยู่ที่สมองซึ่งปัจจุบันนี้เราทราบแล้วว่าหัวใจก็เป็นแค่อวัยวะหนึ่งที่ทำหน้าที่ปั๊ม เฉยๆจิตหรือความรู้สึกเนี่ยรวมที่สมองหมดนะฮะไม่เกี่ยวกัน ประการที่2เนี่ยอริสโตเติลยืนยันว่าหัวใจเนี่ยสำคัญมากกับชีวิตของเรานะฮะหลังจากที่อริสโตเติลได้เอาไข่นะฮะแล้วก็ส่องดู กระแสงและจะแสงอาทิตย์นะฮะว่าจะได้เห็น พลางๆได้เห็นจุดสีแดงๆนะฮะซึ่งพอตอกออกมาเนี่ยก็พบว่าเป็นหัวใจนั่นเองมีแสงตุบๆตุบๆนะฮะฮาวีก็เข้าใจ นะฮะว่าศูนย์กลางของชีวิตเนี่ยก็คือหัวใจเพราะนั้นหัวใจเนี่ยกับการไหลเวียนโลหิตเนี่ยย่อมกลายเป็นศูนย์กลางของวิชาแพทย์ของฮาวีในที่สุดนะฮะ ฟาบริชีเนี่ยที่เป็นอาจารย์ของฮาวีก็มอบกุญแจสำคัญในการศึกษานะฮะก็คือการค้นพบว่าหลอดเลือดดำ นะครับจริงๆผมไม่อยากพูดคำนี้นะฮะเพราะว่าหลอดเลือดดำเลือดไม่ใช่สีดำนะฮะหลอดเลือดดำที่เรานิยมเรียกกันนะฮะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าหลอดเลือดเวนนะฮะเวนก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้แปลว่าสีดำด้วยมันแปลว่าหลอดเลือดที่เข้าหัวใจนะฮะถ้า artery คือหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจ อันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับไอ้หลอดเลือดเวนที่เข้าหัวใจเนี่ยจะมีลิ้นปิดนะฮะหรือว่าวาล์วอยู่ภายในเพื่ออะไรฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดเนี่ยมันย้อนกลับนะฮะซึ่งความคิดที่ฟาบิชีค้นพบหน้าที่นี้ของวาล์วเนี่ยฮะเพื่อป้องกันไม่ให้สมมติยกตัวอย่างนะครับหากคุณนั่งนานๆนะฮะนั่งนานๆแล้ว ไม่มีวาล์วนี้สมมติไม่มีวาล์วนี้นะฮะ หัวใจจะปั๊มเลือดไปส่วนต่างๆของร่างกายมุดลงไปที่เท้าของคุณ แล้วถามว่าตรงเท้าคุณเนี่ยมันมีอะไรที่จะสูบฉีดเลือดกลับไหม นะหรือถ้าหากมีจริงๆแรงดันอาจจะน้อยมากๆนะต้องอาศัยแรงดันที่หัวใจบีบเลือดแดงนี่แหละไปไล่เลือดดำนะฮะ เราก็พูดผิดพูดไปเหอะคำนี้นะฮะแต่เข้าใจตรงกันนะฮะว่าจริงๆเลือดดำไม่ใช่สีดำนะครับแล้วก็เลือดดำก็ต้องค่อยๆขึ้นมาทีนี้เนี่ยความดันมันน้อยมันมีโอกาสที่มันจะสามารถจะตีกลับได้นะฮะทีนี้การตีกลับจะเกิดปัญหาในที่สุด ร่างกายจึงสร้างวาล์วเพื่อป้องกันการตีกลับของเลือดนะฮะเมื่อเลือด พุ่งเข้าสู่หัวใจแล้วเนี่ยหากมันมีการย้อนกลับไอ้วาล์วตัวนี้จะคอยปิดไม่ให้เลือดย้อนกลับได้นั่นเอง นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่มากในการศึกษานะฮะฮาวิก็นำบทเรียนทั้งหมดที่ศึกษาเนี่ยกลับสู่อังกฤษหลังจากศึกษาที่แปโดเสร็จแล้วนะครับซึ่งที่ได้มานี่ก็ค่อนข้างจะเป็นแนวคิดที่ใหม่มากนะฮะหลังจากนั้นก็ไปทำงานนะครับในโรงพยาบาลเซนต์ บาโท โลมิลนะครับแล้วก็ไม่นานก็ได้ไป บรรยายในเรื่องของการวิพากษาและก็สรีรวิทยาแก่เหล่าศัลยแพทย์นะฮะซึ่งสมัยนั้นเองเนี่ย เขาเองก็เป็นผู้ถวายการรักษากษัตริย์อังกฤษถึง2พระองค์นะฮะก็คือพระเจ้าเจมส์ที่1แล้วก็พระเจ้าชาลส์ที่1นะฮะแต่ปัญหาคือพระเจ้าชาลส์ที่1เนี่ยในสมัยพระเจ้าชาลส์ที่1เกิดปัญหากลางเมืองนะฮะเรื่องของการแย่งชิงอำนาจกัน แล้วก็ปนเรื่องศาสนาด้วยนะฮะก็คือมีกลุ่มลัทธิหนึ่งที่เรียกว่าพิวริตันนะซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปแล้วในเรื่องของนิวตันนะฮะแต่เดี๋ยวลงรายละเอียดต่อได้นะนี่คร่าวๆให้ฟังกลุ่มพิวริตันเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มผู้นับถือนิกายโปรเตสแตนต์นะฮะ ที่พยายามจะโค่นบัลลังก์ของกษัตริย์คือก่อนหน้านี้นะฮะย้อนไปไกลหน่อยนึงคือพระเจ้าเฮนรี่ที่8นะฮะก็ทรง ต้องการจะมีพระมเหสีนะครับมีพระมเหสีเพิ่มแต่ว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเป็นลัทธิที่ก็คือต้องมีภรรยาคนเดียวถูกไหมฮะ จึงไม่สามารถมีภรรยาได้จึงสร้างลัทธิใหม่ของตัวเองนิกายใหม่นะฮะชื่อว่านิกายแองกลิกันนะฮะหรือว่า Church of England ขึ้นมาเป็นโปรเตสแตนต์ แต่โปรเตสแตนต์ก็เป็นโปรเตสแตนต์ที่สร้างมาเพื่อต้องการจะมีภรรยามากกว่า1คนนะฮะเพราะสมัยนั้นเห็นพระเจ้าเฮนรี่ที่8ต้องทำการฆ่าภรรยาก่อน ถึงจะแต่งใหม่ได้นะนี่คือศาสนาคริสต์เลยเขาบอกว่าจะแต่งงานใหม่ได้ก็ต่อเมื่อภรรยาคนเก่าเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองทำให้พระเจ้า ศาสนาเนี่ยเลยมาเข้ามาอยู่ในการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้อาจจะเห็นได้ตั้งแต่ episode ก่อนๆแล้วแล้วก็พระเจ้าเฮนรี่ที่8เนี่ยทรงมีลูกนะฮะมีพระราชโอรสมีพระราชธิดาหนึ่งในนั้นเนี่ยนี่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นน่าจะเป็น พระราชธิดานะก็คือควีนแมรี่ และพระองค์ก็สวรรคตแล้วก็ตำแหน่งก็ตกมาที่ควีนอลิซาเบธที่1แล้วก็หลังจากควีนอลิซาเบธที่1เนี่ยพระองค์ทรงถือพรหมจรรย์นะก็เลยตกมาอยู่ที่พระเจ้าเจมส์ที่1แล้วก็พระเจ้าชาลส์ที่1ถัดลงมานะฮะเพราะฉะนั้นในสมัยพระเจ้าชาลส์เนี่ยมันเกิดลัทธิอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ ฮาวิก็ซวยไปด้วยเพราะว่าคล้ายๆเป็นฝั่งฝักใฝ่ สถาบันพระมหากษัตริย์ในอังกฤษนะฮะจึงถูกบ้านเผาทำลายแล้วก็จดหมายเอกสารหลายฉบับก็ถูกมอดไปด้วยนะฮะอาจจะสูญเสียความรู้เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยฮาวิก็ศึกษาหาความรู้อีกมากนะฮะทั้งเรื่องการหายใจกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็เรื่องของการก่อตัวขึ้นจากไข่ที่ปฏิสนธินะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้เล่า spoil เลยครับพระเจ้าชาลส์ก็สวรรคตนะฮะถูกตัดพระเศียรแล้วก็เสียบประจานนะฮะอันนี้ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดทีในเรื่องของนิวตันเพราะว่าช่วงที่นิวตันเด็กๆนะฮะเป็นช่วงที่กระแสกำลังแรงนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะพระเจ้าชาลส์เนี่ยเคยมอบ มีพระบรมราชานุญาตนะฮะให้นำสุนัขทรงเลี้ยงเนี่ยไปศึกษาด้วยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยฮาวิยังสนใจเรื่องเลือดนะฮะนอกจากเรื่องหัวใจแล้วเนี่ยยังศึกษาเรื่องเลือดด้วยว่าเลือดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญนะฮะกับสิ่งมีชีวิตเราอย่างมากนะฮะ สิ่งแรกที่เราค้นพบเลยก็คือสัญญาณชีพ นะฮะหรือว่าชีพจรนั่นแหละก็คือการจับที่หลอดเลือดนะฮะและดังตุบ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 นะฮะซึ่งมีจังหวะสม่ำเสมอ ลักษณะนี้จะพบได้กับสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันนะฮะ แต่การศึกษาเนี่ยเริ่มศึกษาตั้งแต่ยังเป็น embryo อยู่เลยหรือก็คือเป็นตัวอ่อนนะฮะหัวใจเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเลือดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่มีใครรู้นะฮะจึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากฮาวิก็อยากจะศึกษาเรื่องนี้ว่าถ้าหากทุกคนเนี่ยหัวใจหยุดเต้นนะฮะจะเป็นอย่างไรก็คือตายนั่นเองนะฮะแต่ว่า ขณะที่เลือดเนี่ย เคลื่อนที่เนี่ย มันเคลื่อนที่อย่างไรก็เลยเกิดคำถามนี้ต่อมานะฮะ ส่วนใหญ่แล้วในการเต้นของหัวใจเรานะฮะ สัตว์เลือดเย็นเนี่ยจะเต้นช้ากว่าสัตว์เลือดอุ่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็การเต้นของหัวใจเนี่ยมันจะมีบีทที่สม่ำเสมอ เว้นแต่ว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างบีทจะเร่งอัตราเช่นภาวะตกใจนะฮะภาวะกลัวหรือวิตกกังวลหรือว่าออกกำลังกายหัวใจจะมีอัตราการเต้นที่แรง นะเสียงที่ออกมาจากทรวงอกจะดังหลุบดุบหลุบดุบหลุบดุบนะฮะหลุบดุบนะฮะไม่ใช่ตุบตุบ มันดังหลุบดุบซึ่งไอเสียงหลุบดุบเนี่ยมันมาจากการเคลื่อนไหวบางอย่างในหัวใจ นะฮะตอนนั้นยังไม่รู้นะฮะ เพราะนั้นเขาเลยศึกษาการบีบตัวของหัวใจนะฮะเราเรียกว่า ไซโตนแล้วก็การคลายตัวเรียกว่าดิสโตนนะฮะอันนี้ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะ การ บีบและก็การคลายของหัวใจก็จากการศึกษาชำแหละสัตว์ แต่ชำแหละสัตว์ขณะที่ยังมีชีวิตเพื่อจะศึกษาการเต้นนะฮะเหมือนที่เราศึกษาพวกกบอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกกบนะฮะก็คือสัตว์เลือดเย็นบอกแล้วเนาะอัตราการเต้นหัวใจต่ำเพราะนั้นศึกษาง่ายกว่ามนุษย์เขาก็จะเอางูแล้วก็สัตว์เลือดเย็นเนี่ยนะฮะซึ่งสามารถจะรักษาอุณหภูมิได้ตามสภาพแวดล้อมเนี่ยนะฮะมาผ่าแล้วก็ดูสังเกตการเต้นของหัวใจนะฮะเขาก็เห็นว่าลิ้นหัวใจเนี่ยมีการเปิดปิดนะฮะอย่างสม่ำเสมอในแต่ละครั้งที่มีการบีบแล้วก็มีการคลายตัวลิ้นที่อยู่ระหว่างห้องหัวใจนะครับระหว่างห้อง ขวาบนแล้วก็ขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างเนี่ยจะมีลิ้นหัวใจอยู่นะครับซึ่งไอ้ลิ้นตัวเนี้ยหน้าที่เดียวกับลิ้นในหลอดเลือดก็คือป้องกันไม่ให้เลือดเนี่ยมันตีกลับได้ นะฮะ ฮาวิก็เลยตระหนักได้ว่าไอ้ลิ้นเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกับหลอดเลือดดำที่ผมบอกมาเลยที่ฟาบิชีเป็นคนคิดนะฮะเพื่อควบคุมทิศทางการไหลฮาวิก็ทดลองมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หลายๆครั้งก็คนอื่นเนี่ยช่วยแบบตรวจทานความคิดด้วยนะฮะ เขามีครั้งหนึ่งนะฮะเอาผ้าเนี่ยพันแบบรัดนะฮะ รัดไว้เลยห้ามเลือดไว้ที่แขนถ้ารัดแน่นมากเกินนะเลือดจะไหลไปแขนไม่ได้ทำให้บริเวณแขนนะฮะซีดนะครับแต่เมื่อคลายเล็กน้อยเนี่ยเลือดจะไหลไปได้นะฮะ ไหลผ่านแขนแต่ไม่กลับสู่หัวใจ คือแรงดันมันดันให้เลือดให้ไปที่แขนได้แต่มันดันกลับมาไม่ได้นะทำให้ตอนนั้นเนี่ยมือเนี่ยแดงกล่ำเลยนะสุดท้ายแล้วก็คือคลายออกเลือดก็จะไหลได้ปกติเหมือนเดิมมันเลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยนั้นเลือดมีการเดินทางอย่างไร นะฮะหลังจากพินิจดูหัวใจมากแล้วนะฮะก็มาพินิจเรื่องเกี่ยวกับเส้นเลือดบ้างนะเรื่องเลือดที่มันไหลผ่านเข้าออกหัวใจอะไรบ้างนะฮะ ซึ่ง เขาเข้าใจว่าหัวใจเนี่ยเป็นคล้ายๆปั๊มนะฮะคอยปั๊มให้เลือดเนี่ยสูบฉีดออกไปแต่ความคิดต่อมาคือร่างกายก็ต้องมีพื้นที่ในการรองรับเลือดถูกไหมฮะเพราะว่าเลือดที่ผลิตมาใหม่เนี่ยมันผลิตทุกครั้งที่หัวใจเต้น ผ่านร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องไหลเวียนต่างๆนะฮะก่อนที่จะเดินทางผ่านหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำแล้วก็กลับสู่หัวใจเป็นการไหลเวียนแบบนี้นะฮะในสมัยนั้นนะความเชื่อของฮาวินะฮะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยฮาวิมีความคิดว่าการเคลื่อนที่ของเลือดเนี่ยต้องเป็นวงกลมนะซึ่งเขียนบทความนี้เป็นภาษาละตินนะครับในปี 1628 ในหนังสือที่มีชื่อว่า De Motu Cordis นะฮะซึ่งผมเดาได้เลยว่า The ก็คือ The อะไรนะฮะ Motu นะ Motu น่าจะแปลว่า motion คำเดียวกันนะแล้วก็ Cordis Cardio แปลว่าหัวใจนะฮะแล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็แปลว่าว่าด้วยการเคลื่อนไหวของหัวใจนั่นเองซึ่งตอนแรกเนี่ยดูเหมือนเขาจะ ตั้งใจจะเขียนเรื่องการหดแล้วก็คลายตัวของหัวใจแต่ไปไปมาๆเนี่ยดันไปศึกษาในเรื่องของการ ไหลเวียนของโลหิตซะงั้นผ่านหัวใจนะฮะว่าเลือดเนี่ยนะครับจะเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวานะฮะแล้วก็ขึ้นไปห้องบนขวาจากนั้นก็เอาเลือด2อันเนี้ยไปสู่ปอดนะฮะเพื่อทำการบางอย่าง <laughs> สมัยนั้นเขาไม่รู้ไงคือมันผ่านไปปอดแต่เขาไม่รู้ว่าไปทำอะไรบางอย่างอาจจะมีกระบวนการบางอย่างพาไปยังปอดนะฮะแล้วก็กลับมาสู่หัวใจผ่านหลอดเลือดเวน นะฮะหลอดเลือดเวนนะฮะแล้วก็เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายลงมาล่างซ้ายแล้วไอ้ล่างซ้ายเนี่ยจะบีบเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาศึกษา แต่ไอ้เรื่องของอันนี้ผมไม่เจาะลึกนะฮะว่าหลอดเลือดแต่ละหลอดชื่ออะไรนะฮะมันจะมีชื่ออยู่เช่น superior vena cava inferior vena cava อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ aorta pulmonary artery อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้จำง่ายๆแค่ว่า artery อ่ะคือหลอดเลือดแดงแต่จริงๆไม่ใช่สีแดงมันคือหลอดเลือดที่เข้าหัวใจ ไอออกไปครับออกจากหัวใจ ถ้าหลอดเลือด vein จะเข้าหัวใจนะฮะจำง่ายๆแค่นี้ถ้าจำสีมันก็จะสับสนได้ง่ายๆเลยนะครับเช่นเดียวกับที่ VCS ทำนะฮะฮาวิก็ยืนกรานว่าต้องการจะศึกษาโครงสร้างและก็หน้าที่ของร่างกายมนุษย์นะฮะไม่ใช่แค่การแจกหนังสือพิมพ์นะฮะ แต่ว่าเขาต่างจาก VCS ที่ไม่ได้ทำกับศพนะฮะ VCS ศึกษาจากศพแต่ว่าฮาวิเนี่ยศึกษาจากสิ่งมีชีวิตเป็นๆซึ่งความการศึกษาของฮาวินะฮะก็ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ได้รับการสืบทอดต่อมาเรื่อยๆนะฮะถึงแม้การศึกษาเขาเนี่ยจะเกิดข้อโต้แย้งนะทุกครั้งนะฮะการเกิดทฤษฎีใหม่ๆเนี่ยมักจะเกิดปัญหาอยู่แล้วซึ่งปัญหาเนี่ยด้านไปกระทบกับเกเลนนะฮะเกเลนที่ผมเคยกล่าวมานานมาแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีว่าเกเลนเนี่ยเป็นความเชื่อเรื่องการแพทย์นะฮะมันยังไม่ impact เท่าความเชื่อด้าน ศาสนาและปรัชญาของอริสโตเติล ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนหนักมากนะครับแค่โดนสาวกของเกเลนเนี่ยว่าเป็นลัทธิสุดโต่งอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยก็ยังมีจุดโหว่จุดหนึ่งคือข้ออธิบายเรื่องหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำ vein artery ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง คือหัวใจปั๊มเลือดนะฮะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วยังไงต่อล่ะนะเขาพลาดตรงนี้ไปว่าพอไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายแล้วมันมีอะไรต่อนะครับปริศนาชิ้นนี้ถูกแก้ไขโดย บุคคลที่ บอกชื่อไปอาจจะไม่คุ้น นะครับแต่ว่าถ้าผมบอก มันนามสกุลเนี่ย แล้วก็เติมคำอีกนิดนึงเนี่ยคุณจะคุ้นทันทีนะฮะบุคคลคนนี้ก็ช่วยคลี่คลายประเด็นนี้หลังจากฮาวิเสียชีวิตไม่นานนะครับเป็น ชาวอิตาลีนะครับมีนามว่ามาเชโล มัลปิกีนะฮะเกิดในปี 1628 อันนี้ผมเดานะครับว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่เป็นชื่อของท่อลมของแมลงที่ชื่อว่าท่อมัลปิเกียน ขอไปไม่ใช่ท่อลม มันเป็นท่อหนึ่งครับผมเป็นท่อที่อยู่ต่อจาก ลำไส้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าทำผิดก็ขออภัยเป็นหนึ่งในระบบ ทางเดินอาหารนี่แหละระบบขับของเสียชื่อว่าท่อมัลปิเกียนนะครับผมคิดว่าคนเดียวกันนะฮะ มัลปิกี้เนี่ยเป็นคนที่ ศึกษาเกี่ยวกับแมลงนะฮะเกี่ยวกับแมลงแล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้กล้องจุลทรรศน์ด้วยนะครับซึ่งประดิษฐ์ในปี 1590 ในช่วงนั้นนะฮะซึ่งสมัยนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะก็มาศึกษาปอดไตแล้วก็อวัยวะต่างๆจนกระทั่งมาพบนะครับช่องเล็กๆที่เชื่อมหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำ เขาเรียกไอ้หลอดเลือดนี้ว่าหลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary นะ capillary แปลว่าหลอดเล็กๆนะครับ และก็ทำให้วงโคจรของเลือดนะฮะครบวงเป็นวงกลมที่สุดนะฮะทำให้ผลงานของฮาวิเนี่ยเป็นผลงานที่ได้รับการยอมรับในกว้างขวางในฐานะของบิดาแห่งการทดลองทางชีววิทยาและการแพทย์นับว่าช่วยส่งเสริม การศึกษาในอนาคตต่อไปมากๆนะฮะการศึกษาค้นคว้าหาความตอบของร่างกายมนุษย์นะฮะเช่นการทำงานของปอดเมื่อเราหายใจนะฮะ หลอดกระเพาะอาหารนะครับเช่นเดียวกับที่วีเซเลียสแล้วก็กาลิเลโอได้ทำเอาไว้ในวงการวีเซเลียสก็ทำในวงการของกายวิภาคใช่ไหมฮะแล้วก็กาลิเลโอทำในวงการฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นฮาวีก็ถือเป็นหนึ่งคนที่มีความสำคัญมากที่ทำให้เราเนี่ยได้ร่วงรู้บางอย่างนะฮะฉลาดขึ้น นะฮะอีกก้าวหนึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ใหญ่นะเพราะหากไม่มีเขาแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้อาจจะไม่มีการรักษาต่างๆการรักษาในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับโรคของหัวใจเนี่ยเราใช้เรื่องของหลอดเลือดในการรักษานะฮะ เพราะว่าการที่เราจะผ่าไปหัวใจเลยอะไรเงี้ยหรือ mark ตรงไปในที่หัวใจอย่างเช่นกรณีของเส้นเลือดอุดตันอย่างเงี้ยเราทำได้ยากมากหากไม่รู้การเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่นะฮะของเลือดหรือของหลอดเลือด การวางตัวของหลอดเลือดเพราะนั้นโอกาสที่จะมีความผิดพลาดสูงมากแต่การที่ฮาวิได้ศึกษามาแล้วในระดับหนึ่งนะฮะทำให้คนที่จะมาศึกษาตอนศึกษาได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการ ทำบอลลูนนะฮะซึ่งหลายคนคงเคยได้ยินการทำบอลลูนเป็นการทำให้หลอดเลือดนะขยายขึ้นผ่านการเอาตะข่ายไปถ่างออกนะฮะสำหรับคนที่มีไขมันอุดตันอะไรอย่างนี้ซึ่งหากไม่ได้มีความคิดเรื่องของระบบหมุนเวียนยังมีความคิดเดิมๆอยู่นะฮะมันก็อาจจะไม่ได้คือสมัยก่อนน่าจะคิดว่าเลือดนะฮะมันโคจรรอบร่างกายไม่ได้มีท่อไม่ได้มีอะไรนะความคิดผมนะในสมัยที่ยังไม่ได้มีการผ่าศพแต่เมื่อมีการผ่าเราพบว่ามันมีหลอดเลือดเป็นทางแต่ถ้าเราไม่ศึกษาว่าระบบเลือดนั้นทำงานยังไงการจะมาถึงซึ่งการทำบอลลูนเพื่อจะต่อชีวิตคนก็ยากนะเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ มันต้องต่อยอดกันไปเเรื่อยๆผ่านการทำงานของคนก่อนหน้านั่นเองนะครับยังเน้นย้ำเรื่องนี้อยู่ส่งเสริมให้ทุกคนเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพื่อจะมอบไม้ต่อรับไม้ต่อแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นถัดไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ